สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็จะมาถอดรหัสและความหมายยันต์ฆะเฎสินะครับ ยันต์ฆะเฎสิเนี่ยก็จะมีบทคาถานะครับที่เอาไว้สวดนะครับ ก็คือฆะเฎสิฆะเฎสิ กิงกรณังอหังปิตตังชานามิชานามิ ความหมายของบทนี้นะครับ ก็ความหมายว่าประมาณว่าทำอะไรกันนั่นทำอะไรกันอยู่ทำอะไรใครก็รู้ เราเห็นอยู่ทำว่าทำอะไรนะครับ ก็เป็นคาถาป้องกันภัยนะครับ ส่วนยันต์ฆะเฎสิเนี่ยก็จะเป็นยันต์ที่จะมีอยู่ในตะกรุดนะครับ ส่วนใหญ่จะลงเป็นตะกรุดนะครับ เพื่อที่จะพกติดตัวไปนะครับ ก็ศัตรูทำอะไรแก่เราไม่ได้นะครับ ก็เป็นการป้องกันภัยนะครับ คราวนี้เรามาดูลักษณะของยันต์นะครับ ยันต์ฆะเฎสินี่ก็คือจะเป็นยันต์สี่เหลี่ยมนะครับ เริ่มด้วยยันต์สี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ ยันต์สี่เหลี่ยมก็ความหมายของยันต์สี่เหลี่ยมก็หมายถึงประมาณทวีปทั้ง4นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟนะครับ ก็ทวีปทั้ง4อย่างคลิปที่แล้วก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ คราวนี้มาถึงตัวอักขระในตัวยันต์นะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นเหมือนการลงตัวอักขระนะครับ นี่นะครับ ตัวกลางนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวอักขระขอมนะครับ ก็จะเป็นอักขระที่ตรงกับบทสวดนะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นตัวขะ ครับก็อันนี้ก็คือเป็นตัวลักษณะยันต์นะครับ คราวนี้เรามาดูว่า แต่ละตัวอักขระนั้นอ่านว่ายังไงนะครับ อย่างตัวแรกตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือตัวขะนะครับ อันนี้ก็คือเทสิ ขะ เต สิ กิง กะ ระ นัง อะ เต สิ อะ หัง ปิด ตัง ชา นา มิ นะครับ ก็คือ ตัวอักขระขอมที่ลงไปนะครับ ก็จะเป็นบทสวด ของตัวคาถานะครับ ก็คือ ขะเตสิ ขะเตสิ กิงกะระนัง ขะเตสิ อะหัง ปิตตังชานามิ นะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นยันต์ ฆะเฎสิ คือเป็นยันต์ด้านหน้านะครับ ส่วนยันต์ด้านหลังเนี่ย ยันต์ด้านหลังก็จะมีลักษณะเป็นยันต์สี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ แต่ตัวอักขระ ที่ลงเนี่ยก็จะ ต่างกันออกไปนะครับ ครับพอมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังเครื่องหมายตรงกลางก็ จะแตกต่างออกไปนะครับ จากยันต์ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวอักขระที่ลงนะครับ ก็จะแตกต่าง ในแต่ละตัวนะครับ ครับ คราวนี้ตัวอักขระด้านหลังที่ลงนะครับ ก็จะมีตัวอ่านก็คือออกเสียงคล้ายๆกันนะครับ ที่จะลงยันต์อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ตัวอ่านนี้ก็คือจากภาษาขอมมาก็จะเป็น กะนะครับ เคสิ กะ เคสิ กิง กะ วุนัง กะ เกสะ อะหิ ปิตตัง ชานาหินะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับยันต์ด้านหลัง ก็ตัวยันต์ฆะเฎสินี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงในตะกรุดนะครับ เพื่อที่จะพกติดตัวไป ศัตรูก็จะทำอันตรายแก่ตัวเราไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นการลงแล้วนี่ตามตำราก็ให้เสกคาถา ฆะเฎสิ ฆะเฎสิ กิงกะระณัง อะหัง ปิตตัง ชานามิ ชานามิ ก็ 108 คาบนะครับ ตามตำราที่จะให้ลง ก็อันนี้ก็คือเป็นยันต์ฆะเฎสินะครับ ตัวอักขระบนยันต์นี่ก็คือตัวบทคาถานะครับ ที่ลงไปนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมก็ขอฝากเรื่องยันต์ฆะเฎสิไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบหรืออยากติดตามคลิปหน้าๆ ว่าจะเอายันต์อะไรมาลงก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อติดตามว่าคลิปหน้าจะมาเล่าหรือถอดตัวรหัสยันต์อันไหน ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ